มาดูเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ครับได้มีการจัดสัมมนาวิชาการในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคใต้ด้วยพลังของคนรุ่นใหม่พร้อมเปิดแนวโน้มเศรษฐกิจปี 2566 ถึง 2567 ครับ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ได้มีการจัดสัมมนาวิชาการประจำปี 2566 ในหัวข้อขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคใต้ด้วยพลังของคนรุ่นใหม่พร้อมเปิดมุมมองแนวโน้มเศรษฐกิจการเงินไทยและภาคใต้เพื่อสื่อสารทิศทางเศรษฐกิจและนโยบายการเงินสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยและท้องถิ่นร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาคใต้โดยมีดร.เศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะครับผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมสัมมนาพูดคุยในหัวข้อก้าวต่อไปของเศรษฐกิจไทยขอไปครับก้าวต่อไปของเศรษฐกิจการเงินไทยในและภาคใต้ครับ
โดยดร.โสภีสงวนดีกุลผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ก็ได้มีการนำเสนอแนวโน้มเศรษฐกิจใต้นะคะของปี 2566 ถึง 2567 ในมุมมองของธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยนะคะว่าจากข้อมูลประมาณการผลิตภัณฑ์มวลรวมของภาคนะคะในรอบครึ่งปีณเดือนสิงหาคม 2566 เศรษฐกิจในภาคใต้มีการฟื้นตัวอยู่อย่างต่อเนื่องเติบโตขึ้นร้อยละ 6.2 ถึงร้อยละ 7.2 จากภาคการท่องเที่ยวตามเที่ยวบินที่มีการทยอยฟื้นตัวค่ะส่งผลดีต่อภาคการค้าและการก่อสร้างเอกชนรวมถึงภาคเกษตรกรรมค่ะจากผลผลิตที่มีแนวโน้มขยายตัวดีของทุเรียนแล้วก็ยางพาราขณะเดียวกันก็ได้ส่งผลให้รายได้สุทธิระดับครัวเรือนเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันตามการฟื้นตัวนะคะของเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวส่งผลดีต่อการจ้างงานและมีรายได้ประกอบกับรายจ่ายก็ชะลอลงสะท้อนจากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปที่ลดลงค่ะขณะที่รายได้ของครัวเรือนเกษตรกรลดลงจากราคาสินค้าเกษตรที่ต่ำกว่าปีก่อนหน้านี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีการคาดการณ์นะครับในปี 67 นะครับว่าเศรษฐกิจของภาคใต้จะขยายตัวชะลอลงจากภัยแล้งนะครับแล้วก็จะกระทบต่อผลผลิตอย่างปาล์มน้ำมันมากขึ้นส่วนภาคการท่องเที่ยวและการค้าคาดว่าจะยังมีการขยับตัวได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับอุตสาหกรรมที่หดตัวลงน้อยลงนะครับรายได้สุทธิครัวเรือนได้มีการขยายตัวได้นะครับสอดคล้องกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประกอบกับการเพิ่มของสินค้าเกษตรทำให้รายได้สุทธิครัวเรือนของเกษตรกรเพิ่มมากขึ้นครับ